สวัสดีอีกรอบค่ะ ระหว่างที่เรามาส์กหน้าไว้นะคะ เราก็จะมาเข้าครัวทำผักค่ะ อุ้ย โทรศัพท์นี่ก็จะแงะลงมากไม่ได้ น่าจะขมำอีกค่ะ นี่ ผักคะน้านะคะ สดๆ จากสวนคนไทยมาอยู่ต่างแดน พี่คนไทยเขาเป็นคนศรีสะเกษ คือจะพูดแบบไม่คล่องหน่อยนะคะ <coughs> เราก็ไปซื้อเข้ามาเมื่อวานนี้ค่ะ สั่งให้เขาตัดให้ คะน้าต้นเขาอวบอวบ เขาขายกิโลละ 80 โครนค่ะ ที่นี่เงินโครนนะคะ ไม่ใช่เงินไทยนะคะ <coughs> คูณเอาเองนะคะ มีมันสมองคูณเอาเองค่ะ ขี้เกียจคูณให้เพราะค่าเงินขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ซื้อเขากินเอา เขาปลูก เขาใช้แรงเนาะ เราซื้อเขา ถ้าเขาให้เขาให้เอง อย่าไปขอเขา ส่วนมากแกชอบให้ บางทีต้องโกหกว่าเพื่อนฝากซื้อ เขาก็เหนื่อยของเขานะคะ ออกแรงทำงาน เขาอาชีพใครอาชีพมันนะคะ นี่ <coughs> กรอบๆ ไม่ฉีดอะไรนะคะ ผักที่นี่เขาจะไม่มีการฉีดนู่นนี่นั่น จะใส่แค่อุจจาระ อุจจาระของสัตว์ค่ะ พูดเพราะนะเนี่ย เป็นยังโอกาส เราก็จะเด็ดเอาใบแยกนะคะ แยกใบแยกก้านนะคะ เพราะว่าใบนี้ก็คือวิตามินดีมาก วันนี้ก็จะทำการผัดใบคะน้านะคะ กินกับน้ำพริก หรือว่าใบคะน้าหรือผักอะไรเนี่ย เราสามารถ adapt ทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราอยากจะกินค่ะ อ่อนมากเลย ก้านเราก็จะไปไว้ทำอะไรก็ได้ที่เราตั้งใจจะทำนะคะ ไม่ fix ว่า เอ้ย อีคะน้ามันจะต้องไปอยู่กับหมูกรอบ อีคะน้ามันจะต้องไปอยู่กับอะไรนี่ ไม่ใช่ค่ะ <coughs> มันไปอยู่กับอะไรก็ได้ ตามที่เราคิดค่ะ เราเป็นคนออกความคิด ไม่ใช่ผักคะน้ามันออกความคิดนะคะทุกคน <coughs> เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอยู่เป็นที่เราค่ะ ไม่ใช่เป็นที่ของสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราจะไปทำตามแบบเดิมๆเก่าๆ คะน้ามันจะต้องกินได้กับแค่ของสิ่งนี้ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้โลกก้าวไกลเยอะแล้วค่ะ ความคิดเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ต้องทำสรรหาเมนู แต่ไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราเอาไปแช่แข็ง ผักอะถ้าแช่แข็งก็ได้เขาก็จะออกมา เขียวเหมือนเดิม แต่ถามว่าความอร่อยความหวานมันก็ต่างกันไปนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งมันอยู่ข้างใน เป็นน้ำแข็ง ชอบกินแบบว่าสดๆ แต่ถ้ามันเยอะจัดเราจำเป็นจะต้องแช่แข็งเอาไว้นะคะ เพราะว่า <coughs> เราจะได้ถนอมอาหารไว้ได้กินนานค่ะ เพราะว่ามันแพงนะคะ ถ้าของที่ส่งตรงมาจากเมืองไทยมันแพงค่ะ อันนี้ถูกมากนะคะ 80 โครน เดี๋ยวจะสั่งให้พี่เขาตัดไว้ให้อีก กวางตุ้งก็ซื้อเข้ามาแล้วค่ะ แต่กินหมดไปแล้ว ไม่ได้เอามาทำแช่ฟรีซไว้ค่ะ เพราะว่ากินเล่นๆ กินผักเยอะๆ ขับถ่ายจะได้ดีนะคะ ต้องดูแลสุขภาพค่ะ อายุเยอะแล้วต้องหันมาดูแลสุขภาพนะคะ มันก็มีเขียวหน่อยๆ งานมีเยอะค่ะ งานบ้านเยอะแยะ ถ้าเราจะทำนะคะ ไม่ใช่ไม่มีงานทำมีค่ะ เยอะแยะ บางไม่รู้ว่าจะทำอันไหนก่อนอันหลังด้วยซ้ำ เสียงเจ้านะคุณสามีนะคะ คุยกับเพื่อนค่ะ คุยกับเพื่อน คุยกับแม่ คุยกับเขาเป็นสายนักแก้ปัญหาให้กับทุกคนค่ะ <coughs> นี่ค่ะ 2 กิโลนะคะเนี่ย ให้พี่เขาเก็บมา 2 กิโล เยอะมากค่ะ ลูกสาวเขามาส่งเมื่อวานนี้ก็บอกแม่เกินให้มา 1 ขีดนะคะ โอ้โหขอบพระคุณอย่างใหญ่หลวง <coughs> ตาชั่งที่ให้เขาไปยืมไว้ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ให้เขาเลยไม่ให้เขายืมหรอกให้ไปเลย ไม่อยากได้กลับคืนมาแล้ว เขาจะได้ชั่งผักขาย มันก็จะแบบว่าเราต้องตั้งให้ดีๆนะคะ ตั้งให้มันตรง ถ้าเรากลัวมันไม่ตรง เราก็ชั่งผักให้เขาเกินไปได้ เกินไปหน่อยๆนะคะ เพื่อที่ไม่เอาเปรียบลูกค้า <coughs> แกผักว่าตัดมาให้นี่อ่อนๆนะคะ เราไม่ต้องมาลิเอาออกทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าอ่อนมากเลยค่ะ นี่ก็จะได้แยกนะคะ ก้านแล้วก็ใบต่างหากเยอะมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้อย่างดีแล้วก็ มันไม่มีสารหรอก แต่มันจะมีพวกแบบขี้ดินอะไรประมาณนี้ขี้ฝุ่นขี้ดิน เราก็ต้องล้างหลายๆน้ำหน่อย ขี้ฝุ่นจะเยอะพวกเกสรแต่เขาปลูกไว้ในบ้านผักค่ะเขามีบ้านผักหลังใหญ่โต เขาซื้อมา บ้านที่บ้านไม่มีที่จะวางบ้านผักค่ะเพราะว่าเต็มมาก ซื้อเพื่อกินเนี่ยแหละดีแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่มีเวลาจะปลูกด้วยค่ะเพราะว่าปลูกแล้วเผื่อมันไม่เป็น เผื่อมันไม่ขึ้นเผื่อมันไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่มีอาชีพทำไร่ทำสวนเราไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเรียนรู้การปลูก มันก็ต้องใช้เวลา ให้คนที่เขามีความรู้ให้เขาปลูกแล้วมาขายให้เรากินดีกว่านะคะเราก็อุดหนุนเขาไปก็พึ่งพาอาศัยกัน ถ้าเกิดต่างคนต่างปลูกต่างคนต่างปลูกก็ดีแหละก็ไม่ต้อง มีแม่ค้านะคะเราก็คิดแบบนี้ ก็จะล้างให้สะอาดปล่อยน้ำไหลลงไป อ่างเล็กค่ะมันก็จะกระเด็นกระดอนนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะไปวางอ่างที่มีรูอีกด้านหนึ่งเราล้างสะอาดแล้วนะคะ ต้องกลัวค่ะทุกอย่างทำความสะอาดเพราะว่าเรากินเองแล้วก็ให้คนอื่นกินเราต้องสะอาดนะคะ เมื่อวานก็ล้างแล้ว2รอบ วันนี้มาเด็ดก็ล้างอีกค่ะล้างมาเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ล้างจนสามีบอกว่าเธอใช้น้ำเปลืองมาก <laughs> น้ำก็เย็นเย็นค่ะต้องเปิดมาระดับ อุณหภูมิในบ้านนะคะอุ่นนิดๆเย็นมากก็ไม่ไหวค่ะมือจะแข็ง ที่นี่เขาจะมีระบบ2อันน้ำร้อนกับน้ำเย็น ร้อนมากก็ผักสุก เย็นเกินก็มือแข็งค่ะแต่ผักกรอบมือแข็งค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตเมืองนอกทำเองทุกอย่างค่ะอาหารก็ต้องทำกินเองนะคะ ซื้อก็มีค่ะร้านอาหารมีค่ะแต่เราคิดว่านานๆจะไปอุดหนุนเขาสักทีไปอุดหนุนเขาทุกวันเราก็จนค่ะ เพราะว่ารายได้เราก็มีบ้างไม่มีบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำกินเองเป็นส่วนใหญ่ จะเป็นคนว่าติดบ้านมากกว่าไปเที่ยวข้างนอกนะคะเพราะว่า บ้าน เวลากินแล้วเราก็จะทำอะไรได้หลายอย่างถ้าออกไปกินข้างนอกเราก็ทำอะไรไม่ได้ เสียเวลาเปล่าๆบ้านเราก็ไม่ได้งานนะคะเพราะฉะนั้นถึงอยากมีบ้านที่ น่าอยู่สะอาดสะอ้านอยู่บ้านส่วนมากค่ะใช้ชีวิตอยู่บ้านมากกว่าออกไปเที่ยวข้างนอก <coughs> เวลาไปเมืองไทยก็จะติดนะคะอยู่โรงแรม <laughs> ล้างอีกรอบนะคะ โรงแรมถ้าเรามีบ้านเราก็จะอยู่บ้านเนาะ ทำอะไรกินนู่นนี่คือไม่ค่อยชอบออกไปไหน อยู่โรงแรมนอน ให้ลูกซื้ออาหารมาทิ้งไว้ก็อุ่นก็กิน แล้วก็นอนเล่นนอนอะไรก็จะเปลืองค่าแอร์หน่อยค่ะ ข้างนอกมันร้อน ก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจ เปิดน้ำถ่ายค่ะ เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะพักให้เขาน้ำตกลงมาหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ งั้นปีนี้แกไม่เพาะผักสลัดแล้วก็ผักชี แกจะเพาะแค่ผักสองอย่าง แกไปปลูกข้าวโพดเยอะ แฟนแกชอบกินข้าวโพด แกก็หันไปปลูกข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดซะส่วนใหญ่ นี่แหละค่ะชีวิตนะคะ เนี่ยล้างผักเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้สั้นหน่อยนะคะ บ๊ายบาย ต่อจากคลิปที่แล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หน้าเริ่มแห้งแล้วค่ะ จะไปล้างแล้วค่ะ